อ้าว สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มามื้อนี้สิพามาตัดกิ่งบักทันออกเนาะพี่น้อง บ่ได้ขายดอกพี่น้องจ๋ามันติดโควิดเนาะก็เลยปล่อยให้มันหล่นเลย อันนี้คือมันเป็นรุ่นรุ่นอีกพักหนึ่งเด้อพี่น้องจ๋า มัน ส่วนนั่นบักทันนะมันสิออกรุ่นหนึ่งเนี่ยพี่น้องจ๋าเดี๋ยว อันนี้คือบ่ทันได้ตัดได้จ้ะ ถ่ายเบิ่งนี่คือบ่ทันตัด อันนี้รุ่นนี้มันเบิดไปแล้วเด้พี่น้องจ๋าเนี่ยรุ่นนี้ มันสิเป็นกิ่งแก่ เฮาติดตัดออกให้มันโปร่งให้มันเหลือแต่กิ่งข้างบนพี่น้องจ้ะกิ่งข้างบนก็สิเป็นอีกพักหนึ่งรุ่นหลังเนี่ยพี่น้องจ้ะเนี่ย เนี่ยคือเขาตัดข้างล่างเบิดจังซี่ ข้างล่างอันนี้ตัดแล้วเด้จ้ะแต่ว่าสนธยาบ่มีอันขาตั้งก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนตัดเนาะ ตะกี้มันก็ พุ่มพี่น้องจ้ะ พุทรานี่บักทันนี่ยามเฮา มันพอมือเก็บเนาะแม่นบ่ รุ่นรุ่นต่อไปมันก็สิออกกิ่งออกใบออกยอดถาเนาะเฮาก็สิเก็บรุ่นนี้ พอแต่รุ่นนี้เบิดปุ๊บ รุ่นนี้ก็สิเป็นหน่วยเป็นดอกเป็นหน่วยตามเนี่ยพี่น้องจ้ะ บัดนี้เฮาก็ต้อง มาแต่งเอากิ่งรุ่นรุ่นแรกออกพี่น้องมันแก่มันสิเป็นกิ่งแก่จังซี่พี่น้อง เนี่ยมันสิเป็นกิ่งแก่จังซี่เด้อพี่น้องจ้ะนี่ อันนั้นทางที่สนธยาตัดแล้วมันก็เลยโล่งโจ้งอยู่ตอนนี้อันนี้หมายถึงท้ายต้นนี้ มันสิเป็นรุ่นแรก เดี๋ยวติมาถ่ายเบิ่งอีกเทียนึงเด้อพี่น้องจ้าหลังจากตัดเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือกิ่งแก่พี่น้องเฮาติดตัดออกให้ให้ตรงกลางเนี่ยมันสิโปร่งเห็นแดดส่อง แดดส่องลมส่องลงมาพี่น้องจ้ามัน มันบ่เป็นยังค่อยบ่เป็นเชื้อโรคอย่างหมองนี้เฮาเอาไว้มันคุ้มแดดคุ้มฝนหยังมันก็บ่เป็นหน่วยอยู่แล้วพี่น้องจ้าเฮาต้องตัดแต่งออก แต่งกิ่งเก่าเนี่ยพี่น้องจ้ากิ่งเก่าหลายอยู่ วันนี้มันก็จะเป็นกิ่งผักผักบนจ้ะผักบนเมื่อจะโปร่งให้เป็นหน่วยใหญ่เนาะเอาไว้มันก็สิหยาด ไออาหารกินซื่อๆพี่น้องจ้ะ เขาตัดออกบ่เขาว่าบ่ต้องเสียดายกับแม่นอีหลีแหละตัดออกบ่ต้องเสียดายพี่น้องเขาเห็นบางลางเที่ยเห็นหน่วยยังติดหลายจังซี่ เขาเสียดายบ่แม่นเด้พี่น้อง เอาไว้มันก็แย่งอาหารกันหน่วยก็บ่ใหญ่บ่สมบูรณ์จ้ะ อันมันเหลือส่ำใดก็สร้างมันเถอะคิดว่ามันน่าจะ เหลือหลายเติบแล้วพี่น้องแต่ว่าจักสิได้ขายบ่ก็สิแต่งเอาไว้นะพี่น้องจ้ะใส่ปุ๋ยใส่หยังพอเลี้ยงเลี้ยงไว้ แล้วก็สิแต่งกิ่งเอาไว้ เพื่อว่ามันมีจังหวะโอกาสได้ขายพี่น้องจ้ะเพราะว่าอีก เดือนกุมภานี่ก็เบิดรุ่นละเบิดเบิดเลยพี่น้องจ้ะเบิดบ่เบิดก็คือตัดเดือนกุมภาพี่น้อง เพราะว่าปีหน้าก็ยังแต่งเอาไม้อีกใส่ปุ๋ย พี่น้องจ้ะ อันนี้เด้อ ผู้ใดสิปลูกเด้อพี่น้องจ๋าหาห่านดีๆเด้อเนี่ย หาไม้ไผ่อันรักมันนะห่านมันพี่น้องจ๋าหาดีๆมันยังคอยบ่หักอันนี้สนธยาเฮ็ดปีเดียว ปีแรกเนาะบัดนี้ปีสองสนธยาก็บ่ได้เปลี่ยนใหม่เนาะพี่น้องจ๋าแล้วเบิ่งมันหักบัดนี้พี่น้องจ๋าเนี่ย ไม้ไม้อันห่านนะ ค้ำไว้นะพี่น้องจ๋าเฮ็ดเป็นหลักค้ำไว้มันหักมันผุนะพี่น้องมันเบิดอายุก่อน มันเนี่ยกิ่งมันก็โน้มออกไปเบิ่ง อันตรายเด้อพี่น้องจ้ามันสิเบะลงเนี่ยมันสิมันสิแตกหักตรงนี้นะมันบ่งาม ให้มันตรงเอาไว้มันย่ำนั่นเขาก็สิมาตัดออกเนาะพี่น้องจ้า เขามาตัดออกจังสิมันสิงามแต่อันนี้มันโน้มลงไปแล้วคือจังมันสิ แตกหักตรงนั้นพี่น้องจ้า มันสิมีอีกมุมหนึ่งอยู่หมองหัน มันสิ แตกหักออกเลยมันไม้มันไม้มันล่มพี่น้องจ้ากิ่งมันหนักหน่วยมันก็เลยแตกหัก ทางพูนแหละว่าได้ไปทายอันนี้คือทายให้เบิ่งตอนที่บ่ท่านได้ ตัดแต่งเด้อพี่น้องจ้ามันสิหกวันนี้สนธยาที่ตัดเอากิ่ง กิ่งที่มันอยู่ใต้ๆนะพี่น้องจ้ามันมันบ่ถือแสงแดดบ่ได้ผสมเกสรอหยังจังซี่ เอาที่ตัดออกให้มันเหลือแต่ผักบนพุ่น มันจะได้ไปบำอ่ะปุ๋ยทุกอย่างก็สิได้ไปไปบำรุงทั้งพุ่นยามเฮาฉีดยาฆ่าแมลงเชื้อราอีหยังจังซี่ มันก็สิได้บ่ต้องมาบัง เพราะสั่นมันใบหลาย หน่วยก็บ่สมบูรณ์ เราต้องตัดกิ่งเก่าออก แล้วก็ยามเราพ่นยาเชื้อราจังซี่ มันก็ไปบ่ฮอดพี่น้องจ้าแล้วมันก็มันห่มนะพี่น้องมันคุ้มแสงแดดแสงลมนะ มันเฮ็ดให้เป็นสะสมเชื้อราแล้วก็แมลงก็สิมาซุกมานอนอยู่เดี๋ยวนะพี่น้อง เดี๋ยว หน่วยดกเติบพี่น้องจ้าแต่ว่าสนธยาบ่ได้ขายเลยปีบางหัน มันติดโควิดนี่แหละบ่ได้ไปขายพี่น้องจ้า อันนี้ก็น่าสิพอได้จ้ะถ้าเฮาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยใส่หยังบำรุงมันก็พอได้อยู่นี่นี่พี่น้องจ้า นี่ก็หน่วย เติบอยู่ แต่ว่าฉันใส่ปุ๋ยได้นี่ แต่ที่ว่าบ่อยากใส่ก็เพราะเฮาบ่รู้ว่ามันสิได้ขายอีกบ่ ก็เลยใส่พอใส่ได้เนี่ยพี่น้องจ้าเนี่ย ห่านมันหักเนี่ยเบิ่งกิ่งมันก็สิอยากโน้มไป ห่านมันหักพี่น้องจ้า ค้ำไว้สองปีบ่อยู่จ้ะ ปีต่อปีต้องเปลี่ยนให้ไม้ค้ำมันแข็งแห้งพี่น้องจ้า เพราะว่า กิ่งมันสิโอนโยมไปมันสินั่นโอ้เบิ่งหน่วยนี่เหลืองเป็นตาแสบพี่น้อง โอ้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  เบิ่งหน่วยนี่ เหลือ <laughs> สร้างอยู่ พี่น้องจ้า หน่วยแรกมันเบิดไปแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวรุ่นต่อไปเนี่ย รุ่นต่อไปก็ติเก็บเก็บเบิดบ่เบิดกุมผ้าเขาก็ติตัดแต่งกิ่งแล้วพี่น้องจ้า สนธยาก็ติช่วงเกี่ยวเขาเนาะคันเกี่ยวเขาแน่ที่จะมาตัดอันนี้เฝ้าเกี่ยวเขาแล้วก็ติมาตัดอาจจะช้า ซาแท้ก็บ่รู้เด้อ เนี่ยเนี่ยจ้ะ เนี่ยกิ่งมันเบะฉีกขาดเลยจ้ะเพราะว่า ไม้ค้ำมันขาดจ้ะ เนี่ยพี่น้องจ้ะ แตกฉีกออกเลย โอ้มันแรงนี่ก็ได้พี่น้องจ้ะ ทั้งตัดแตงกิ่งทั้งอันนี้มาแรงอันบ่แรงอัน ดากเหลืองๆไล่ๆพี่น้องจ้ะตัว ต่อดอกต่อหน่วยให้เฮาเนี่ยแหละ <laughs> แต่ว่ามันตัวใหญ่ซ้ำนิ้วก้อยพี่น้องจ้ะมันมีหั่งอยู่หันก็เลยย่าน เนี่ยพี่น้องจ้ะมันสิหกมันสิทึบแน่เนี่ย มันสะสมเชื้อโรคแล้วมันก็กิ่งหลายหน่วยบ่สมบูรณ์ใบบ่สมต้นบ่สมบูรณ์พี่น้อง เดี๋ยวสนธยาติแตง ตัดแตงออกจ้ะมือละหน่อยมือละหน่อยมื้อนี้พ่อใหญ่เสือติไปเสียหญ้ามัน แต่ว่าฝนก็ทำท่าจะตกพี่น้องจ้าพุ่นนะฟ้ามืดตื้อๆอยู่นู่น ฝนทำท่าจะตก เราก็เลยบ่ได้ไปเสียหญ้ามัน เราก็เลย ไปหากฐิน มานั่งปอนแพะอยู่นั่นแหละพี่น้องจ้าอยู่ว่าซื้อดอกพ่อใหญ่น่ะ นี่จ้า โอ๊ยโอ๊ยพี่น้องจ้า เดี๋ยวที่ให้เบิ้งมองที่ต้นพญาแตงหมดเสาน้อยนึงนี่ แถวนี้คือแตงแล้ว แตงแล้วก็ที่โปร่งแน่แล้วพี่น้องจ้าเนี่ย เห็นบ่ต้นที่โปร่ง เนี่ยเขาที่เฮ็ดให้ต้นโปร่งให้แสงแดดกับลมมันทอออก มันเป่าไปแมลงกับแมลงกับที่บ่บ่ได้มาสุกหลายแมลงกับบ่สุกหลายเชื้อรากับที่บ่ค่อยเป็นหลาย อืมเนี่ยอันนี้คือหมองแตงแล้วพี่น้องจ้า เนี่ยคือหมองแตงน้อยนึงถ้ายาบ่มีขาตั้งกองก็เลยบ่ได้ตั้งให้เห็น เดี๋ยวติดแตงต่อไปอีกได้สักใดฝนตกนี่ ที่ใดจักจักต้นรู้นี่ค่ะฝนตกก่อนก็แล้วไป เดี๋ยวแล้วแล้วจังคอยมาเบิ่งใหม่เนาะน้องจ๋า เดี๋ยวอันนี้แค่นี้ก่อน เนาะ เบิ่งหน่วยมันเป็นตาสะอ่อนเด้อพี่น้องแต่ว่า สิขายไส พี่น้องก็ทุกอย่างลำบากคือกันแหละช่วงโควิดเนาะ สิไปหาหม่องใด มาซื้อท่านี้ก็จักสิไปขายผู้ใด <laughs> เอาจังใดก็สู้สู้กันไป เนี่ยยานมันหักอยู่เด้เนี่ยมันโนมมากเนี่ย สังเกตเบิ่งกิ่งในที่มันอ่อนมันโหนมมากพี่น้องหน่วยโดกดกเด้หาวิธีเอาเด้พี่น้องคอยเบิ่งคอยสังเกตเอาผู้ปลูก เป็นอย่างหน่วยอันกิ่งที่มันโหนมลงมา มันคือเป็นหน่วยงามหน่วยดีอยู่ แต่ว่ายอดที่มันตรงดูเข้าไปมันมันหน่วยบ่ดีคืออันยอดโหนมเนี่ยพี่น้องจะสังเกตนะ สนธยาสังเกตเบิ่งหน่วยไอ้กิ่งที่มันโหนมมากนี่มันเป็นหน่วยดีดี จ้ะอ๋อ อันนี้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวสิมา ถ่ายให้เบิ่งตอนแล้วแล้วอีกเที่ยนึง เนาะ ปิด ปิดแน่มันสิออก
บ่
ฝนตก
ไม่เอาแล้ว
พี่น้องจ๋าฝนตกจ้าเลยบ่ได้ไปไสเลยไปไสบ่ได้บ่หัน ตัดกิ่งบักท่านบ่ท่านได้แล้วแต่ว่าสิตัดต่อ อีกก็เลยตัดบ่ได้ละ ข่อยแต่งกิ่งบักท่านได้ซ้ำนั่นละ ฝนกันมาเลยพี่น้องจ๋าก็เลยบ่ได้เฮ็ดต่อเลย
อ่ะ
พ่อใหญ่เสือก็ไปเสียหญ้ามันแล้วก็เสียบ่ได้
ไปก็ได้เลยไปก็ได้เลย
แล้วก็ เลยไปหากระถินมาให้แพะเลยมาอยู่น้ำแพะเนี่ยพี่น้อง
นอนต่อได้เรียนแล้ว
นอนเฝ้าแพะ
นอนนี้
นอนเฝ้าแพะ
นี่แล้วนี่
ตัวน้อยๆพี่น้องจ๋า
นี่นี่
อันนั้นตัวผู้ใหญ่ อันนั้นแม่ทองทางนั้นอีกตัวหนึ่ง อันนี้แม่ลูกอ่อน ฝาแฝด
ตัวนี้มันไม่ค่อยยุ่งถ้าตัวนี้มันยุ่งคนเนี่ยตัวนี้
ฝาแฝด อืม
ตัวนี้มันยุ่ง
นี่เสร็จก็อุ้มตัวนั้นนิดตัวนี้หน่อยอยู่นี่แหละ
ตัวนี้มันมักยุ่งคนเนี่ยตัวนี้ เรียกมันก็ได้
เลี้ยงแพะมันติดคนหลายมันบ่ไปหากินเป็นเด้มันติดคน
โอ้ตัวนี้มันหากินเก่งเก่ง
พี่น้องจ๋าฝนตก พูนพี่น้องจ๋า นั่นแหละย่านน้ำมันพังมองหันน่ะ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  ย่านมันไหลมองนี่น้ำไหลออกนี่เสียเลยเด้ ต้นนั้นมะขามเทศนี่ข่อยก็เอาขึ้นแล้วเอาขึ้นอีกมันก็ล่มเฉพี่น้องเอ้ยดินมันนุ่มนะดินมันโดนน้ำมันนุ่มนะมันบ่ ข่อยย่านมันบ่อยู่ ข่อยสิเอาตะไคร้มาปลูกอีกก็ โอ้พี่น้องเอ้ย ไปหาดินทรายมาใส่บ่ เอาดินมาใส่นี่ก็ต้องขนเองนี่พี่น้องเอาบุงกีขนมาใส่เอาแล้วเพราะว่ารถมันเข้าบ่ได้นะ ให้เขามาเทไว้อยู่ไกลๆหมองหันแล้วก็เจ้าของก็ขนมาใส่ทีละปุงกีโอ้ยยามใดสิแล้ว ตกเบิดมือเบิดคืนแล้วตกยังปีตกยาวอยู่ ส่วนสวนบักท่านข่อยพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะข่อยตัดได้น้อยนึงบัดนี้ฝนมาพี่น้อง ว่างหันข่อยตัดกิ่งว่าสิตัดต่อไปอีกละฝนมาก่อนข่อยก็เลยขึ้นมาเลยบ่มีหมองอยู่ จ้าฝนตกละเอาเอาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากแค่นี้ก่อนเด้อจ้า